แม่นจูงกันมาหยังล่ะฮะนี่มาเป็นตะไปยากมายากแท้
จังมานี่นะว่าอยากมาเขียวมาล่ำล่ำนี่ล่ะจังมาคุ้มมันไม่เถ่ามาดูเนี่ย
โอ้ลูกเขยตีนี่
ว่าได้ลูกเขยเก๊กตัว
อ่า
<laughs> ได้ลูกเขยเจ๊ก
อ่าอีฝ่ายอีเท่าเท่าเลยมั่งเป่งแม่เท่าอ้ว
อันฮะ
โอ้ไม่ใช่ฝ่ายสมบัตินี่
นานาไม่ไงฝ่ายแสนสวยนั่นนะคะ
เออเลี้ยวนี่ไปพุกยุตตาล่างโลกก็ว่ายึงยึงเบื้องกาบ่ไรคงตีกลางนั่งเบื้องกาบ่ไรย่างคงตีกลางย่างลูกหลงเลยมาขอให้หมอลำล่ำกลางเลย
โอ้โอ้อยากฟังหมอลำ
อยากฟังลำกลางเลี้ยว
นานดายืนเบิ้งกะบ่ได้นั่งเบิ้งกะบ่ได้คนตีกันมันนี่กองก้นเบิ้งเนี่ยเป็นหนัง
เอา ตีปันใด
มันเป็นหนังดอกม้วนคือเก่านั่นดา
อยากฟังลำ
โอ้ยมันเถ่ามันโถเถ่าก็ทุกปี
ปีนี้ปีนี้จะมันเถ่าคักเนาะปีนี้เนาะ
สปอเขาเจ้าซาว่าตายแล้วไม่หลินผู้เฒ่า
เออ
มันมันใกล้ความจริงแล้วที่คอยก็ได้
มาใครตายสิคืออยู่ดิเนาะ
ไม่มาไปทั่วแท้
นี่
อันไปจังไหนก็สิน้ำน้ำไหนก็
เดี๋ยวนี้รายการเพลงยังบ่ทันเบิด
อืม มันจะบอกท่านบอก
ยังยังอีกหลายเพลงอยู่
เออรายการเพลงมั่งเมือกบ่เป่งมืออึ้งเศร้ากะร้องอีกไรคือเก่า
เนี่ย
ฮะ
สิฟังลำ
ว่าขอให้ว่าขอให้หมอลำลำเหลียวนี่
สิฟังเรื่องไหน
ฮะ
สิฟังเรื่องไหน
บอกโลดที
<laughs> แม่เฒ่าว่าละมั่งชอบที่สุขในอ่าในเรื่องเท่ากำกะลำ
เท่ากำกาดำเท่ากำกาดำนี่เป็นนิทานตั้งแต่ปู่แต่ปู่ตั้งแต่โบราณโบราณ
ฮะ ฮะ
เออผู้เฒ่ามัก อ่า มักตอนไหนเท่ากำกาดำเนี่ย
ว่ามักที่สุขเลยต้องมั่งขาแม่
อ๋อ
เว้ย โมแมนตัว
ฮะ
โมแมน
มันมอแมงอันวักลูกเขย
เออ
อาขามาน่ะกล้องเขาน้อยขาแม่ฉันตัว
เออ
กล้องเขาเลยขาแม่
โอ้มันก็ว่าถามไม่เถ่ามันก็ว่าถอไม่เถ่ามันแน่
โอ้บ่บ่แบ่งเท่ากำกะลำขาแม่
มอ
อ่ะอ่ะลำกล้องเขาเลยขาแม่
บักท่องบักท่อง
บักท่อง
อืม
บักท่องมันเป็นลูกผู้ใดอ่ะ
อ่ะ
ลูก
แม่
ลูกไม่ไงฝ่ายนี่ละ
ว้า
เขามาถอดได้เหรอเหรอ
เป็นขาแม่
อ่ะอะไร อ่ะ
กล้องเขาน้อยขาแม่เป็น
ฮะ
อืม
นิทานโบราณโบราณ
ฮะ
สิฟังอีหลีบ่
อืม
โอ้ยว่าชอบตองมันขาแม่นะ
อ่ะ
ฮะมันรู้เหลือกเลย
เอออ่ะอ่ะเอาไปดิ ไม่ยังละไป
แม่งพูดอะไร
โอ้ย โอ้ย นั่นอีย่องมาเนี่ย
บุยบุย
โอ้
อีฝ่าย
มึงมาหนัง
อีหากินผีปอบมึง
โอ้ย
บุยบุย
หาคือจิกินปอบ
พี่กายไปห้องสารพันน้ำกัน
อัดอัดไปจังไหนมาจังไหนก็ไม่เห็นการโดนแน่ตั้งแต่ลองสารพัดน้ำการโพน
อีอันนี้ปีนี้กูมาเป็นหมอลำ
โอ้มึงหากินน้ำหมอลำฉันบ่
โอ้แม่น้องน้อยเล่ารวยหลายกูเลยอยากมาเป็นหมอลำน้ำเพลิน
โอ้จากเฮ็ดวงแข่งเพลินอัดเป็นจังไหนก่อนคือสิ่งงานหลานน้องงานล่ำน่ะเนาะ
โอ้ เออเรื่องงานลำมึงไม่ต้องห่วงดอก
อืม
โอ้
บ่อืดบ่อยากปีนึงได้ไปลำสองเถื่อ
โอ้
อืมซ้ำมีหนำฝนตกห้ำซ้ำ
นอกจากนั้นไปลองเอาเงินมา
หัว
อืมแล้วไปนอนเอาเงินเป็นจังไหนมึงอยู่ดีไม่แห้งอยู่ตีอีฝ่าย
เออ
โอ้กระดูดีไม่แห้งนี่ล่ะจัง
อืม
ก็ได้ยิน
จังไม่ได้จ้างหมอลำมานี่ล่ะบ่คือว่าจะเป็นคณะมึงฉันได้เอี้ยอันนี้
ก็ได้ บุยบุยบุยมึงจ้างหมอลำมางั้นอีหยังล่ะอี
หมู่เก่า
งั้น
อันนี้
งั้นผัวกูน่ะตายแล้ว
โอ้ยกูว่าแม่นมึงตายแม่อีฝ่ายแม่ผัวมึงตีตายอ่ะ
ฮะ
นั่นดา
เป็นจังไหนที่นี่เงินเศร้าพนักกิจได้แน่บ่
เอ้า
โอ้ยใครอยู่ทั่วอ่ะสองแสนดู
ว้ายสองแสนพนบัตรโตนี่ดอกจักย่ามใดเถ่าอยู่เฮือนจังสิไป
สองแสน โอ้
อ้าว
โอ้อยากให้มันตายเอายาพริกใส่เขาให้มันกิน
เห็นแกไร
โอ้โอ้
มุยมุย มาเบิ่งหมอลำวะติ
นั่นดาปะใจมึงสีดำ
กูสิลำอยู่เดียวนี่ล่ะลำยังเรื่องอีหยังก่อ
เออ
ต้องเขาน้อยขาแม่
ก้องเขาน้อยค่ะแม่
มึงสิมาเปิดฉากก่อนฉันบอก
กูสิเป็นแม่สะเลวคันมึงว่าจังสัน
จี
เออ
เออ
เออโอ้ยไงกูเบิ้งไงกูแห้งอยากเบิ้ง
กันนั้นแล้วใส่ละหมอแคน
เออ ลำลำ
แข่งอยู่แซ่
หมอแคนเลยออกมาหาหมอล
อืมกูชี้นางเบิ้ง โอ้
เอาเป่าเป่าหมอแคน
ยมูข่อยคือได้เป็นหมอลำแค่
ำหมอแคนกับผัวข่อยเด้อ
เนี่ย
โอ้หมอแค้น
เออ
โอ้บ่แคนก็เป็นผัว
จ้า
กูว่าเป็นผู้อื่นผู้อื่นบ่ได้แท้เป็นผัวเร็วๆได้ไหมล่ะกระ
เออ
จ้า
พี่มาหมอแคนนั่น
ปั๊บกระปั๊บก็ได้ไหมล่ะจะมาเยินอยู่แท้
ก่อนสิฟังล่ำให้ภาคสะคอนเด้อ
เออธรรมดาเขาสีล่ำเขาก็ต้องภาคไม่ตรงตัวนั่นดา
เออเออ อืมต้มตุยต้มตุย
ตรงตัว
ตรงตัวตรงตัว
เพิ่นว่าบุพเพสั่งสิ้นชาตาปั่นส่วนตลอดเฮ้าเส้นพี่ยั่งของคุณใจ
อียงอียง
มามือนี่เฮ้อ
อียง ยาวยาวยาวเพิ่มว้าว
แม่หนัง
มึงก็บันได้เป็นเจ๊กให้ลูกเขยกูฟังในลูกเขยกูฟังว่ารู้เรื่อง
เฮ้ย
ฮะ
ว่าเป็นภาษาเจ๊กพูด
เอาพูดละนอกก็ยังว่าตามใจเจ้าภาพ
บุยบุยบุย
แม่งแม่ง <laughs>
กูสิว่าเป็นบ่ล่ะที่นี่
เอา มา
ลองเบิ่งลองเบิ่งยัง
จ้างมาแล้วว่าต้องมาตัว
ลองเบิ่ง
เพิ่นว่าบุพเพสั่งสิ้นซาตาปังสวง
ฮะตลอดเข้าเซ็งพี
ตลอดเข้าเซงพี่ยังของคุงใจ
<laughs>
มามือนี้เสียงอีสานขอล่ำเป็นทากไส้ล่ำเผยแพร่เป็นประจักษ์
ฮะ
คอยฟังเอาคักคักจังสิเห็นดีให้
อ๋อ
แม่ง
นี่ทางเรื่องก้องเขาน้อยขาแม่
อืม
ขอบังย่ายถึงเรื่องอุทาหรณ์ความสังเวชล่อง
ทางเวกฮะ
นั่งไว้
สังเกตทีถอยให้เป็นเรื่องตอนนี้ทั้งคนหน่อย
เฮ้ย ไม่ยังเกาะมังสิลง
คนน้อย
ขาหน่อยมันคือบ่ว่าขาหน่อย
เอามึงว่ากูว่าจังไหนขัน
นี่หามึงกูแห้งคิดเลิกอยู่โคโนน
คนน้อยคนน้อย
ว่าทำไมเมามังกูมากให้กูแห้งว่าอยากเผาดู
บ้านนี้กูสิละ
เอา
ฟังเสียงหวนหวนฟ้าเบยเบิกบูรพา พาพิรุณกำลังไหล ดอกลังลง ลิ้นยอ
โอ้อีเปียกมึงเอ้ย
ไม่หยังล่ะ
ไม่ยังอ่ะ
จะมังล่างแบบอะไรเอิ้งหาฟ้าหาผงว่าอย่างฝนตก หรือว่าต้องเอิ้งหาฟ้าหรือล่ำไปตามเรื่องตามเล่าสิ
โอ้ย
โอ้มาเฮ็ดบาปหมู่กูแท้โอ้เป็นหมอลำมันลำบากปานนั้นจีหมอ
มันทรมานจังทีละมึงจะอยา เป็นหลายหมอลำ
โอ้ย
เจ้าภาพมันสั่งยังไหนก็สั่งเอาปั่นว่าสั่งเอาก๋วยเตี๋ยวเอาเลย
กูก็ว่าอยากเป็นหรอกกูได้ขึ้นหลังเสือแล้วกูลงบ่ได้
อันยาย
เอาหิวะ
เจ้าบ่ต้องลำเด้อว่าหอวันเนี่ย
ขากูคือไว้
เออ
มันมาถือใจแก
เอาเอาเอาหมออดเอา
เรากะว่า
ฟังไรมึงชี้เบ้า
นั่น
อันนี้ก็ได้ค่อยฟังเขาแน่
มันเขียวแท้ มันก็เห็นใจหมอลำเนี่ยเพียง
ให้มันตั้งใจเจ้าภาพสิ
เว่าแกคือเว่าไทยเหรอ
โอ้โหภาษาหมอลำไหมละ
อ่าเว่าเว่าตามเรื่องของหมอลำ
ตามเรื่องนั่นนะ
สิบนิ้วอังคูลูคีรีของนั่ง เว่าเก๊กบ้าเนี่ย
ใส่นิ้วใส่ใส่นิ้วมือ
นี่เนี่ยนบอยู่เนี่ยว่านิ้วตีนดิ
บ่แล้วค่อยเข้าใจว่ามันหลักกิโล
สิบนิ้วอันคูลูคีรีของนาง ขอกราบพ่อกราบแม่กราบพี่กราบน้อง
ห่วยมันคือโศกแต่หัวปีแท้
เหลืองมันโศก
โอ้
โอ้แมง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 
เอา ข่อยสิว่าจังไหนก่อน
เอากูตีหัวนะมึงเหรอ
ว้าย
ก็ว่าไปทำเอง
ที่ฟังเขาหน่อยค่ะแม่ว่า
อืม โอ้
ข่อยนี่มีลูกชายอยู่ผู้หนึ่งชื่อว่าบักทอง
ถูกต้องถูกต้อง
มีลูกสาวชื่อว่าอีลอยทอง
โอ้โอ้ท้องกัน
อยู่บ้านตาดทอง
อืม
ตำบลตาดทอง อำเภอกะตาดทอง เดี๋ยวนี้ลูกสาวของฉันไงกาดาบานขึ้นมาเป็นสาวแล้ว ส่วนพี่ชายมันไปไถนาตาเศร้า
ไปไถนาเนี่ย
อืม
ๆไปไถนาแล้วเข้าใจว่าหูจักว่าไปไถนา
เออเออ อ่า เข้าใจว่าเคยไถนามาแล้ว
เออ
มื่อนี้ตะเวนสายสามโมงแล้วจะเอิญลูกสาวออกมาให้มันไปส่งเขาอายมันสะก่อน
อืม
ลอยเอ้ย ลอย ผีกนะกัดปวดแทนได้ลูกข่อยน่ะนะ
แม
กัดผู้ใดข่อยว่ารับรองนะ
่มัน ลูกสาวมึงสมออียง
แน่เออยับออกนะ